สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพาปันปันมาเรียนรู้ ในสวนสัตว์ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวมาลองดูกันสิว่าจะทายสัตว์แต่ละตัวถูกหรือเปล่านะครับผม ตัวอะไรคะ
ฮิปโปโป
ไหนฮิปโปนี่เหรอ โอ้ ตัวใหญ่มากๆเลย ดูดิ ใช่ไหมเขาเรียกตัวอะไร
ฮิปโปโป
อ้วนเหมือนปันไหม อ้วนเหมือนปันไหมเหมือนปันเลยเหรอ เมื่อกี้ฮิปโปร้องไงลูก เสียงดังไหม ร้องไงนะ ไปไหนต่อคะ
ไปนู่น
ไปไหนคะ ไปดูตัวอะไรต่อ ยีราฟโอเค let's go ยีราฟเป็นยังไงร้องไง
ยีราฟร้องไง
อ้าว นี่เหรอยีราฟ โอ้ยีราฟ
ป๊าป๊ายีราฟร้องอู้ อู้
ร้องงี้เหรอ ตัวนี้อะไรคะเขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวอะไรลูก
ฟลามิงโก
ฟลามิงโกโอเคโอ้ไหนมาดูดิฟลามิงโก ว้าว ฟลามิงโก ไปดูอะไรกันต่อคะ ดู ปลาสวาย
สวาย
โอเค let's go ดูปลาสวายไหนกันต่อดีคะ ปันเราไปไหนกันต่อบอกดิ
นาสเวต
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ นี่ตัวอะไรคะ สิงโต What is it? Lion โอ้ lion โอ้ lion อันนี้ตัวอะไรคะ
เสือ
What is it?
Tiger
Tiger. ว้าว ว้าว ว้าวนี่ตัวอะไรคะ ฮะ What is it?
ยีราฟ
ยีราฟไหนดูดิใช่เปล่า ว้าว
ตัวยีราฟเนี่ย
นี่
ลิง
ลิงอะไรคะ
ลิงกระรอก
ลิงกระรอกเหรอ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่นไง ลิงกระรอกอุ้ยนี่ ลิงกระรอกนู่นไง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสนจัง ปันนี่ตัวอะไรคะ
แพะ
แพะเป็นไงหอมไหม
หอม
หอมอ้าว ไหนแพะอยู่ไหนชี้ดิ โอ้ ว้าว อันนี้ตัวอะไรคะ
จระเข้
จระเข้ร้องไง ร้องงี้เลยเหรอ เฮ้ยใช่จริงด้วย
นี่ก็จระเข้ไงลูก
โอ้ จระเข้ จระเข้